เมื่อแฟชั่นชุดไทยกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนกับภูมิปัญญาแห่งการแต่งกายที่มีชีวิตชีวาอยู่ตลอดกาลเวลา การเดินทางไปยังนครวัดในกัมพูชาจึงเป็นการสัมผัสกับอาณาจักรแห่งสีสันของชุดไทย ในบรรยากาศแห่งเส้นทางของวัฒนธรรมที่มีการร่วมสร้างสรรค์กันอย่างสมบูรณ์แบบ ทัศนียภาพที่ปรากฏในทุกมุมของกัมพูชาคือชุดไทย จะเป็นชุดแฟชั่นสุดงดงามที่สร้างประเพณีและวัฒนธรรม ที่คงไว้ในรอยยิ้มของชาวบ้าน แม้ว่าจะมีข้อจำกัดและข้อกำหนดเป็นที่เรียบร้อยเกี่ยวกับการแต่งชุดไทย ในการเดินทางไปเที่ยวนครวัด แต่ความหลงใหลของชาวกัมพูชาที่รักในชุดไทย ชาวกัมพูชาไม่สนใจว่าทางการจะมีมาตรการออกมาห้ามไม่ให้ใส่ชุดไทยเที่ยวนครวัด แต่ในตอนนี้ยังมีชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ ที่ยังคงหูหนวกตาบอดและมีการหลงใหลในการใส่ชุดไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งในตอนนี้เองนะครับทางภาครัฐได้มีความกังวลเกี่ยวกับประเด็นนี้เป็นอย่างมาก โดยทางภาครัฐของกัมพูชาไม่ได้กลัวเสียผลประโยชน์ แต่ทางภาครัฐกลัวที่จะเสียเอกลักษณ์และสูญเสียชุดประจำชาติไป ด้วยอิทธิพลของชุดไทยสิ่งนี้อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้ชาวกัมพูชาไม่สนใจกับข้อจำกัดในการใส่ชุดไทยไปเที่ยวนครวัด อย่างไรก็ตามความสำคัญของชุดไทยในหัวใจ และวิถีชีวิตของพวกเขาไม่เคยที่จะเสื่อมลงแม้แต่นิดเดียว เพราะนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมไทยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ และมีอิทธิพลเป็นอย่างมากในสังคมกัมพูชา ดังนั้นแม้ว่าทางการจะมีมาตรการและข้อจำกัดเกี่ยวกับการใส่ชุดไทยในการเที่ยวนครวัด แต่ชาวกัมพูชาจะยังคงเดินทางด้วยการสวมใส่ชุดไทยอย่างไม่สนใจจากทางภาครัฐ การบ่มเพาะความสัมพันธ์อันเข้มแข็งระหว่างประเทศ และวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน นี่จึงทำให้ทางภาครัฐของกัมพูชาวิตกกังวลกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ครับผมและนี่ก็เป็นบทความในใจจากทางภาครัฐของกัมพูชา และต่อจากนี้เราจะไปฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตกันบ้าง ว่าหลังจากที่พวกเขาเหล่านั้นได้เห็นบทความในใจจากทางกัมพูชาแล้ว พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ชุดซัมปอตของเขมรก็เอาต้นแบบมาจากชุดไทย รัตนโกสินทร์นี่แหละครับ แล้วพอละครบุพเพสันนิวาสดังเข้าไปในเขมรก็เริ่มหันมาแต่งชุดไทยห่มสบายตามละคร เสร็จแล้วก็สะกดจิตหมู่กันว่าเป็นชุดประจำชาติตัวเอง เพราะไม่รู้ว่าชุดประจำชาติตัวเองเป็นแบบไหนกันแน่ ความคิดเห็นท่านต่อไป ยิ่งนานวันยิ่งได้เห็นวัฒนธรรมของไทยชัดเจนมากขึ้นมากกว่าจากตำราเรียน ภูมิใจมากกับวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ทุกศาสตร์ทุกแขนง ที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์ไว้ให้จนสืบทอดมาถึงลูกหลาน อีกทั้งยังให้ชาวโลกได้เห็นได้ประจักษ์และชื่นชม นี่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยที่ร่ำรวยทางวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมแนะนำให้ประเทศไทยมีไอเดียดีๆขึ้นมานะว่า นักโบราณและประวัติศาสตร์ไทยต้องทำงานหนักมากขึ้น ไม่ใช่บันทึกแต่ประวัติศาสตร์ไทย เราต้องบันทึกประวัติทุกๆปีของเพื่อนบ้านทุกประเทศโดยรอบด้วย เพื่อเอามาเปรียบเทียบกันว่าตอนเรามีประเทศอื่น ยังไม่เคยเห็นมีชุดไทยเลย ลงบันทึกประจำวันเดือนปีให้ชัดเจน พร้อมหลักฐานรูปถ่ายต่างๆในเหตุการณ์นั้นๆด้วย ทำการเก็บบันทึกอย่างดีเหมือนศิลาจารึก และส่งยื่นยูเนสโกเป็นรายงานว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทั้งการภาพถ่ายภาพเขียนบันทึกการเขียนเสียงข้อมูลต่างๆ เพื่อไม่เกิดข้อครหาหรือเคลมกันได้อีกในอนาคต นี่คือการล้อมคอกวัวหายที่ดีที่สุด ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่จริงๆที่เรานิ่งดูดาย และนักโบราณประวัติศาสตร์นึกไม่ถึงหน้าที่อันสำคัญมากๆอยู่ตรงนี้ เพราะในตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่ขี้เกียจมานั่งดูเพื่อนบ้านเคลมชุดไทยไปอย่างสบายๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ความจริงคือเราได้รับอิทธิพลศิลปะมาจากของโบราณ และมีการวิวัฒนาการตามลำดับ แต่เมื่อเขมรตกอยู่ภายใต้การปกครองของเรา ศิลปะที่ได้รับการวิวัฒนาการแล้ว ก็ได้กลับเข้าไปมีอิทธิพลต่อเขมร นักประวัติศาสตร์และโบราณคดีบางท่านชอบใช้คำว่าศิลปะเขมร แต่คำที่ต้องใช้จริงๆ ต้องใช้คำว่าศิลปะของเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ชอบคุณชาวเขมรที่พยายามเคลมวัฒนธรรมของไทยว่าเป็นของตน นี่เป็นเหตุให้ความจริงถูกนำมารื้อค้นและเปิดเผย และทำให้คนไทยหันมาสนใจรับรู้และภูมิใจในวัฒนธรรมอันงดงามของเราเองมากขึ้น และทำให้ชาวเขมรบางส่วนตาสว่างขึ้นมาบ้าง วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่เรียนรู้และลอกเลียนกันได้ แต่ไม่ควรเสียศักดิ์ศรีมาแอบอ้างแบบชุบมือเปิด นอกจากทำให้คนในชาติเสื่อมเสียเกียรติยศแล้ว ยังมีบางท่านขาดความภาคภูมิใจในชาติของตน แล้วยังขาดความเชื่อถือและอับอายชาวโลกอีกด้วย เขมรที่ถูกโดนปลุกปั่นจนมืดหน้าตามัวจะได้เลิกโกหกตนเองเสียที หากยอมรับความจริงได้ก็เป็นการเริ่มต้นที่จะหันมาสร้าง และการพัฒนาวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของตนเองเสียที การเคลมเป็นเรื่องชุบมือเปิดที่น่าอับอายที่สุด แม้ว่าจะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีวันทำได้สำเร็จ เพราะความจริงย่อมหนีความจริงไปไม่พ้น ความคิดเห็นท่านต่อไป อยากรู้จังเลยว่าหากทุกสิ่งที่ไทยสร้างไทยมีไม่เป็นที่ยอมรับของชาวโลก ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าแฟชั่นประเพณีวัฒนธรรม ศิลปศาสนาการได้รำการเข้าถึงไทย หากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกยอมรับจากชาวโลก เขมรยังอยากจะเคลมว่าเป็นวัฒนธรรมที่มาจากชาวเขมรหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อไป ศิลปวัฒนธรรมประเพณีเป็นเอกลักษณ์ของชาติใดชาติหนึ่งหรือยุคใครยุคมัน เลียนแบบกันไม่ได้โดยเฉพาะข้ามยุคข้ามสมัยข้ามชาติ ยิ่งเป็นไปไม่ได้การแต่งตัวของเขมรต้องเป็นแบบในกำแพงนครวัด คุณเปลือยท่อนบนแบบนางอัปสราเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไป เราควรเอาคลิปที่รัฐบาลเขมรสั่งห้ามใส่ชุดไทยไปแปะทุกลิง หรือเพจที่เขมรแต่งชุดไทยให้โลกได้รู้ความจริง เพราะชุดไทยมีมาก่อนที่เขมรจะใส่ชุดไทยและเคลมชุดไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ จากคอมเมนต์แสดงให้เห็นว่าคนเขมรที่เป็นคนดีที่เป็นคนฉลาด มีแนวคิดที่ดีจิตใจดีรักความถูกต้องและรักในรากเหง้าของตนเองยังคงมีอยู่ แม้จะเป็นเพียงส่วนน้อยแต่ขณะเดียวกัน คนเขมรที่ถูกล้างสมองด้วยความเชื่อเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมปลอมๆนั้นยังมีอีกเยอะมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมมองว่าจะเป็นเขมรหรือชาติไหนก็แล้วแต่ที่ใส่ชุดไทยจะถ่ายรูป หรือไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ผมมองว่าไม่ผิดนัก ดีซะอีกที่ช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมของเรา ก็เหมือนคนทั้งโลกไม่เว้นแม้แต่ไทยที่ใส่เสื้อสูทในกิจกรรมต่างๆ เสื้อสูทต้นกำเนิดก็มาจากประเทศอังกฤษ แต่ยุคแรกๆจะผูกผ้าพันคอก่อนจะเป็นเนคไท แต่ที่ผมมองว่าเขมรผิดคือเรื่องการเคลมเป็นของตัวเองมากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไป แค่เรื่องลวดลายที่ปักเย็บคนกัมพูชาก็ยังนึกไม่ได้ว่า แต่ละที่มันก็มีลายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง มันไม่ใช่แค่รูปทรงกับขนาดของผ้า ลายผ้าในแต่ละภูมิภาคของไทยยังไม่เหมือนกันเลย คนกัมพูชาซื้อผ้าไทยไป ก็คิดว่าลายผ้าของไทยเป็นลายของกัมพูชาอีก ของตัวเองอาจจะมีแต่ถ้าทำอย่างนี้คนก็จะสับสนเรื่องลายผ้าอีก ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ต่างกันชัดเจนมากภาพนี้บอกแล้วว่าไทย เรามีวัฒนธรรมการแต่งกาย หรือศิลปะต่างๆที่คิดเองเป็นตัวของตัวเองมานานแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป มองจากสายตาชาวโลกไทยก็คือไทยมีหลักฐานที่มาที่ไป แต่แคมโบเดียชาวโลกยังสงสัยอยู่เลยว่าเป็นใครไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน รัฐบาลไม่ยอมเปิดเผยข่าวสารภายในให้ชาวโลกได้รับรู้ และปิดข่าวภายนอกไม่ให้คนในชาติรับรู้ เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมคนในชาติ แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลและประชาชนประเทศไทยช่วยกัน เพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมของไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ฟังจากหลายๆที่แล้วเรารู้สึกสงสารชาวเขมร ที่ไม่สามารถหาข้อมูลหรือกล้าที่จะกล่าวความจริง ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยของตัวเองนั้นผ่านการเป็นทาสมานานขนาดไหน จนต้องรับวัฒนธรรมของชาติอื่นๆ เข้าไปแล้ว อ้างว่าเป็นของตัวเอง ผู้ที่มีความรู้จริงๆ เกี่ยวกับประเทศของเขาน่าจะสูญหายไปหมดแล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ และทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปใน อี พี นี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ